มาแล้วตับเด็ดครับผมสาวนุ้ยครับ สาวนุ้ยมาแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
เจ็ดยกเข้ามาตัวครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับลูกข้าวเหนียวพาเพลินครับผมมื้อนี้มากับสาวนุ้ยครับผมหมวกกันน็อกกับบัถอดครับผมฟ้าวแห้งยังไม่ได้ตกปลาครับผมเดี๋ยวสิพาไปตกปลานะผม เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันครับผม
มาแล้วค่ะมาแล้ว
เอาเลยเร็วๆ เอาเลยครับผมมาแล้วมาแล้วตับเด็ดครับผมสาวนุ้ยครับ สาวนุ้ยมาแล้วครับผมดึงเข้ามาลากมา
โอ้ยแรงมากเลยอ่ะ ตัวใหญ่แน่ๆเลยเนี่ย
โอ้โห
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ว้าว
โอ้โห
โอ้ย
เจ็ดยกเข้ามาดิ หลุดพอดี <laughs> จะลากสิโอ้โห
ตัวใหญ่มาก ตัวแรกของเช้านี้ อุ้ย ใหญ่มากเลย โอ้ย ปลาตัวเดียว
ไปจำนวน
หมานค่ะหมานหมานหมาน โยนปุ๊บกินปั๊บเลย ลมแรงมากเลยวันนี้ เมื่อกี้ปลาในโดดตัวเบลอเลย
ไปให้ ตัวอะไรครับผม
ตัวแรกของวันนี้ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห ครึ่งตัวมันเลยครับผม
โอ้
สนุยสู้
ย ตัวที่สองจะตามมาแล้วนะคะ
ขาปิดจมูกเรื่องสองคนก็ยังใส่ นะครับผม ตัวที่สองอยู่กัดไว้บ่ครับผม รอครับผมรอแต้มที่สองครับรอไปเรื่อย ค่อยๆลากครับผม หลักมากมันลงดินแล้ว เรียบร้อยครับผม มาแล้วครับแต้มที่สองมาแล้วครับผมลากมา ลากมา ลากมาครับผมแต้มที่สองมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหออกไป
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ นี่มานี่แล้ว
เดี๋ยวผม ลากมาลากมา
อ้าว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
มาครับผม ตัวที่สองครับตัวนี้ตัวเล็กหน่อย
เล็ก นี่ ตัวที่สองของวันนี้
ตัวที่สองครับผม แล้วครับ รอแต้มที่สามครับผมลุ่นเมื่อกี้นี่ลุดไปตัวนึงครับผมลุดไปแล้วกัดลุดครับผม ยังไงก็อยู่นี่แหละครับผม ค่อยๆดึงครับค่อยๆลากมา ป่าเนียมาลงดินแล้วค่อยๆลากมา เอาลุงครับผม เรียบร้อยครับผมกัดแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
กัดแล้วครับผม อยู่ปะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่หลุดแล้วหลุดแล้ว มาแล้วมาแล้วค่ะเอาแล้วค่ะตัวที่สาม มาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวไหนตัวไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้โหเบ็ดจะไหวไหมเนี่ยไหวไหมไหวไหม
อยู่
โอ้ ไหนอ่ะโอ้โห ไหวไหมไหวไหม มาแล้วมาแล้ว เนี่ย กลางกลาง
ครับผม
ตัวกลางกลางค่ะตัวกลางกลาง นี่
ตัวที่สามโอ้โหดีดดีด
โอ้ยโอ้ย
ครับผมตัวที่สาม
อ่า
เต็มปากครับผม ตัวที่สามครับผม
หลุดมือ <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้ว ไม่ใช่มันดึงอ่ะ
ครับผม
ช็อตนี้3ตัวนะคะ
หมายนี่3ตัวครับผม
นี่ตัวอันนี้ปลาตัวผู้แน่ๆเลย
โอ้โหเงาเครื่องข้นเหมือนครับตัวนี้
นี่ ยาวมากเลยเนี่ย
หนักมากเลยเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยนะ
3 ตัวครับผม ได้3ตัวครับฝีมือสาวหนุ่ย2ตัวครับผม โอ้ยปลาตัวเงาเครื่องข้นเหมือนครับ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
หนัก <laughs> หนักมากครับผม
จอดกันเลย
ปลานะครับ ปากกาปากกา ตัวมันขาวแล้วนะปลามันก็เริ่มขาวแล้ว เล่นปากกาครับผม เล่นปากกาครับ ลงปั๊บกินเลย เรียบร้อยกินแล้วครับผมเรียบร้อย รุด ปากกาครับปากกา ลงปั๊บกินเลย ผมครับตัวนี้ ลงปั๊บ เรียบร้อย รุ่นนี้ไหม ครับผมเอาเหรียญน้องไหมครับผม มาตกปากกาครับผม บ่าวเป็ดพามาตกปากกาป่ะนี่ มาเช้าได้ปลาดาบไป3 ตัวแล้วครับผมทีนี้มาเหรียญปลาน้อยครับผม มันสิมีป่ะครับผม มึงเลยครับ โอ้โห ปลานิลครับผมมันเป็นปลาละปลากาครับผม โอ้โหครับผม แม่มันครับผม ปากกาได้ครับเนี่ย มันครับผมเต็มมือ เต็มมือแล้วครับผม นะครับสาวหนุ่ยมาแล้วครับผม อุ๊บ ก็นะ มากันแล้วครับผม ลงปั๊บกินปั๊บครับ
มันอันนี้มันเห็นแน่เลย
ต้องปั๊บกินปั๊บ มีไปเรื่อยๆ ปั๊บ ตัวนี้เสร็จ ลงเลยครับผม เสร็จลง จะกินได้ป่ะครับผมมึงครับ ลงปั๊บกินปั๊บ กินมากิน โอ้ไปกินครับผมลากไปซื้อครับผม ลากไปแล้วลากไปแล้ว ลากกินกรึบมาแล้วครับผมบอกแล้วมันเป่าตัวนี้อยู่ สุมีใครเดียวทีนี้
หืม
ตัวน้อยนี่ใครเดียวทีนี้ ครับผม ก็เออพยายามอ่ะ
หืม
กลับมาดวดกลับมาดวด
อืม
อยู่ตรงนี้เฝ้าตัวนี้อยู่ ไปแล้วออกไปพูดแล้ว
เอาเห็นโตนั่นแหละ
ออกไปพูดแล้ว ไม่ไปเที่ยวเอาเลย เกี่ยวมั้ยอย่าง จืบ ครับรุ่นนี้ครับผมป่า นี่ก็เอาแล้วครับไข่นี่ครับผม เต็มท้องครับไข่รุ่นนี้ ปากกาครับปากกา <laughs> มดครับผมมานี่ มดฝูงมานี่ ลายอยู่ที่ตรงนี้เออนั่นไปแล้วไปแล้ว แล้ว
อุ้ย นี่แน่
ไปสั่งมัน คือว่าผมหาอยู่หากินครับผมหาแนวกินคือเอาครับผม ตามวิถีชีวิต ชาวบ้านของคนเฮานะครับผม ของคนไทยเฮานะครับ
ตาที่เกาหลีงาม
เมืองครับผักกาดหินครับผม ผักกาดหินเกาหลีครับสาวนี่กำลังเก็บผักกาดหินเกาหลีครับผม จะไปขั้นสมครับผม นะครับ อยู่น้ำข่างคลองนะครับเนี่ย มันทั้งหมดเลยครับผักกาดหินเนี่ย งามขนาดครับเขาไม่ได้ปลูกเองนะครับมันเขาได้ปลูกไว้นะครับมันเกิดของมันเองนะครับเนี่ย คุณนะ มาเก็บเอาเลยครับผมผักกาดหินขั้นสมพักนี่แซ่บขนาดแล้วครับผม เดี๋ยวปลาเพชรจะเอากลับบ้านไปปลูกครับผมเดี๋ยวจะไปเก็บเม็ด ไปจะไปปลูกที่บ้านเฮาอยู่ครับ นั่นแหละครับ ท่านเก็บไปครับผม แต่ว่าบ่าวเพชรจีลงไปเมืองหอยอยู่ครับหอยในคลองเนี่ยครับ ผักกาดหินนะครับผม ยังไงก็ กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเด้อ สวัสดีครับผม